ครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ศาลาบวงสรวงเจ้าพ่อพญาแลซึ่งตรงนี้จะมีรูปปั้นของครอบครัวท่านนะครับเดี๋ยวเราไปฟังคำกรจากพี่คำผงนะครับซึ่งจะบรรยายถึงเจ้าพ่อพญาแลนะครับเป็นคำกรแบบ อีสานนะครับ หรือว่าเป็นภาษาลาวนะครับ
ส่วนเจ้าพ่อพญาแลนี่เพิ่นกะลุกแต่กำเขตทินทั้งเลี้ยงพี่น้องเอ้ยคันสิเว้าแต่กี้พ้นผ่านมาหลายปี เจ้าพ่อนี่เพิ่นกะข้ามแม่น้ำเขตทินสายโขงหล่อตามสายผู้เขียวระหว่างผู้สองกำฟังเสียงลมตีตองตอนแรงกองสนันพี่น้องเอ้ยฟังเสียงจักกะจันห้องดังก้องทั่วไปเจ้าพ่อนี่เพิ่นล่อเลียดกายหาที่อยู่ของตนเศร้าเมืองก็เลยไหลลังมาน้ำกลนเพิ่นก็มาหาคนดินแดนครับบอนอยู่ไปบอนใดกับบ่ได้เขตทินเหมาะสมมาเห็นไสยาภูมินี่ที่บอนเศร้าของท่านเน่าอยู่หนองป่าเถาเป็นดินแดนของเจ้าพ่อก็เลยสั่งเลยกอพี่คอกสั่งเลยมาหนาแหน่นส่วนหลายเลยบอกกลับตาบ้านบ้านเก่าเมืองหลังคือนครเวียงจันทน์ฟังเล่าทั้งพุ่นเข้าเกิดศึกสงครามบุญตีกันบ่แม่นง่ายตีด้วยสร้างแลมาทั้งหอกเหลาแหลมไผมีวิซ่ากะคงยั่งอยู่ทนไปได้อานุวงศ์น้ำหนาผ้าสะเล่าขามทินส่วนเจ้าพ่อพญาแลก็เป็นคนต่อสู้แต่ข้าวกี่ได้ผ่านมาเจ้าครัวพ่อนี่ก็สู่ต่อบ่มีถอยสู่หลายขึ้นหลายวันจนอ่อนแห้งตัวลาเบิดพลาของเจ้าบ่มีแห้งสู่ต่ออานุวงศ์มักโอมากเรื่องมาให้พอแลเพิ่นก็สู่บ่ได้ก็เลยนางเสยๆดึงเอาสายมามัดหอหิ้งโตทันเลยไปคั่วเอาไม้มาแท่งเขาแมนปองบ่โดนทางสีสูก็เลยล้มเท้าตายสำหรับพี่น้อง ตายก็ตายเพิ่นแท่งเขาหู้เก่าครับกะคำพงนั่นแหละซื้อก็ได้เป็นหมอแค้นประจำอยู่นี่ล่ะหากแต่ละนึกก็บอกความปาก แล้วก็แต่ก่อนก็มาอยู่น้ำเพิ่นก็ได้ผันเห็นเพิ่นนั่นล่ะว่าซั่นซะผันเห็นน้องปลาเฒ่าเป็นห้องลงทางนี้มีกอไผ่ใหญ่อยู่ข้างนั้นก็สิผันกับเพิ่นมาต้องความผันว่าเอาเมียผมนี่ขึ้นพรถวายแทนเมียผมไข่หามือเพิ่นก็เลยบอกเห็นอยู่ในโต๊ะเก้าอี้โซฟาเพิ่นก็เลยว่าเมียตัวนี้ลูกเอ้ยเอาไปขึ้นพรถวายแทนอยู่สันดาวดิงสาว่าสันมื้อนี้เราจะเอาลงมาส่งก่อนแล้วแล้ว ก็เลยลุกผูกแขนเอาเมียผูกแขนแล้วสันก็เลยหลับอีกก็เลยเห็นบาดนี้เห็นเมียน่ะขี่สร้างตัวดำๆอยู่หน้าศาลมาผมก็เลยหักเอาอยู่ข้างเบื้องนั้นหักเอาเมียลงมาจากหลังสร้าง ก็เลยเศร้าไข่เลยครับ
อ๋อครับ
เป็นคนปากเซ่ซื้อคำโพงเป็นหมอแค้นประจำอยู่นี่แหละครับ
ครับ
เป่าเพลงไหนก็ได้เบิดตามใจแม่บ่
ครับผม
15 ปีสารพันได้เบิดพี่น้องก็มาถวายปีถวายแค้นก็ได้พออยู่ได้พอได้ดูแลถูถูกถูเทียนทำความสะอาด
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เสียให้กรรมการทุกมื้อหันละพอได้ซอยเหลือเพิ่น สร้างศาล
ครับผม
จังซั่นแล้วครับแต่พออยู่ได้
ครับ ครับผม ครับนั่นก็คือผญาหรือว่าคำกรในภาษากลางนะครับที่ท้าวคำผงซึ่งเป็นคนลาว กล่าวชื่นชมเจ้าพ่อพญาแลนะครับ และก็การเป่าแคนซึ่งสนอหูนะครับไว้รอต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวแล้ว แขกเรือที่มาเยือนณศาลเจ้าพ่อพญาแลจังหวัดชัยภูมิ